นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักกับบิ๊กธิติวุฒิวารุณ หรือที่รู้จักกันในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นักร้องลูกทุ่งและหมอลำชื่อดังที่โด่งดังมาจากการ cover เพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้า ของลำเพลินวงศกร โดยบิ๊กธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน บิ๊กได้ย้ายไปอยู่กับแม่ที่ประเทศฟินแลนด์เมื่ออายุ สิบห้า ปี และอาศัยอยู่ที่นั่นได้ประมาณ สาม ปี ก่อนจะย้ายกลับมาเมืองไทยเมื่ออายุ สิบแปด ปี บิ๊กได้เริ่มต้นทำคลิปวิดีโอลงบน YouTube โดยในช่วงที่อยู่ฟินแลนด์ โดยใช้ชื่อว่าบ่าวอุดรพาเพลิน คลิปบอกเล่าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวผ่านโลกโซเชียล ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวต้องการที่จะมีชื่อเรียกที่ติดหู เพื่อให้แฟนๆจดจำได้ง่ายขึ้น จึงเป็นเหตุให้นำเอาคำว่าผู้ใหญ่บ้านและฟินแลนด์มารวมกัน จนกลายเป็นฉายาที่หลายคนได้รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ และเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการ cover เพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้าของลำเพลินวงศกร ในด้านชีวิตส่วนตัว บิ๊กเคยสมรสกับแพรวพราวแสงทอง นักร้องหมอลำซิ่งเสียงหวาน และมีบุตรด้วยกันสองคนคือ น้องนาริตะและน้องโตเกียว อย่างไรก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์ในฐานะคู่ชีวิต แต่ยังคงทำงานร่วมกันในวงดนตรีหมอลำ แสงทองฟินแลนด์ แต่ก็ยังมีประเด็นดราม่ามาโดยตลอด ตั้งแต่ทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์กันไป ทำให้เป็นที่จับตามองของโลกโซเชียล และชาวเน็ตก็ต่างแบ่งออกเป็นสองฝ่าย จึงกลายเป็นกระแสสังคมที่ค่อนข้างร้อนแรง ปัจจุบัน บิ๊กได้ก่อตั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก และดำรงตำแหน่งนายห้างของค่ายเพลงนี้ ซึ่งมีศิลปินมากมายอยู่ภายใต้การดูแลของเขา อาทิ ก้อง วายุ ซีแกรม ยูริ ชอปเปอร์ ลีโอ สแตม และจูนนี่ ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของบิ๊กธิติวุฒิวารุณ หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิง และได้รับความรักจากแฟนๆอย่างต่อเนื่อง และล่าสุด บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เพียงแต่ดังในประเทศเท่านั้น แต่เขายังโกอินเตอร์ไปถึงประเทศเยอรมนีและประเทศโมร็อกโก โดยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บิ๊กได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า คอนเสิร์ตโตเกียวคืนนี้ที่เยอรมนีสนามม้า ดอร์ทมุนด์เยอรมนี สิบเจ็ดนาฬิกาเวลาเยอรมนี ยี่สิบสองนาฬิกาเวลาไทย ส่วนประเทศโมร็อกโกยังไม่มีวันเวลาที่แน่ชัด มีเพียงแต่โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวเท่านั้น ด่วน คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวงเร็วๆนี้ ณ ประเทศโมร็อกโก นอกจากนี้ บิ๊กยังได้โพสต์ชี้แจงอีกว่า ล่าสุดคิวงานต่างประเทศติดต่อมาเยอะมาก เยอรมนีเป็นเหตุ เรียกได้ว่าปังจนฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมจะทราบถึงประวัติส่วนตัวของบิ๊กธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่มมากขึ้น และหากทางวงการบันเทิงมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดต เดี๋ยวรู้กันบันเทิงไม่พลาดที่จะนำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ